สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เองเราก็จะมาแสดงความยินดีกันอีกครั้งนะครับกับความสำเร็จอีกหนึ่งความสำเร็จสำหรับการคัมแบ็กเพลง Tomboy ของ G-IDLE นะครับซึ่งในตอนนี้นั้นเนี่ย (G)I-DLE เขาเนี่ยมาแรงมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยอดวิวชาร์ตดิจิตอลต่างๆเนี่ยก็ดีมากๆเลยในเกาหลีตอนนี้ ซึ่งหลังจากที่ปล่อยคัมแบ็กมานะครับ G-IDLE ก็ได้มีการขึ้น stage เพื่อเดินหน้าโปรโมทเพลง Tomboy นะครับและทุก stage เนี่ยก็ได้รับการพูดถึงกันอย่างมากมายเลยจนในตอนนี้นะครับชาร์ตของ (G)I-DLE นั้นเนี่ยขยับขึ้นมาเรื่อยๆ และก็ขยับขึ้นมาแบบสูงมากๆเลยจากที่ปล่อยเพลงมาในวันแรกนะครับแฟนๆนั้นเนี่ยก็ลุ้นกันมากๆ ว่าสุดท้ายแล้ว (G)I-DLE กับเพลง Tomboy นั้นจะสามารถคว้า Perfect All Kill มาได้หรือเปล่านะครับและในตอนนี้เองเพลง Tomboy ของ G-IDLE นั้นก็สามารถคว้า Real Time All Kill มาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่สามารถขยับขึ้นเป็นที่หนึ่งในชาร์ต Melon top ร้อย ได้สำเร็จ G-IDLE กับเพลง Tomboy นั้นก็สามารถคว้า Real Time All Kill ครั้งแรกมาครอบครองได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในตอนนี้เองนะครับตอนที่เราได้มีการทำคลิปอยู่เพลง Tomboy ของ G-IDLE นั้นเนี่ยก็อยู่ในอันดับหนึ่งทุกชาร์ตเพลงไม่ว่าจะเป็นที่หนึ่งของชาร์ต Bugs ที่หนึ่งของ Genie ที่หนึ่งของ Melon top ร้อย แล้วก็ที่หนึ่งของชาร์ต Flow นะครับและด้วยการขยับขึ้นมาเป็นที่หนึ่งในทุกชาร์ตเพลงเนี่ยก็ทำให้ G-IDLE นั้นสามารถคว้า Real Time All Kill ครั้งแรกมาได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะครับในตอนนี้ที่ดูเหมือนว่าชาร์ตเพลงนั้นเนี่ยจะไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ว่าในตอนนี้นั้นเนี่ยแต่ละคนแต่ละค่ายแต่ละศิลปินนักร้องเนี่ยก็ปล่อยเพลงออกมาแบบรัวๆเลย หลายๆคนนะครับคัมแบ็กกันแบบรัวๆเลยในช่วงนี้ และที่สำคัญนะครับก็ยังมีเพลงของ ไอ ยู ที่ได้มีการร่วม featuring กันกับ Jay Park ปล่อยออกมาพร้อมๆกันกับ G-IDLE ในเพลง Tomboy เลย ก็สู้กันแบบสุดใจมากเลยนะครับในตอนนี้เอง G-IDLE กับเพลง Tomboy นั้นก็ขยับขึ้นมาที่หนึ่งของชาร์ต Melon ได้ ก็เลยสามารถทำให้คว้า Real Time All Kill มาได้นะครับในเมื่อพี่ลี่แล้วก็ Jay Park นั้นเนี่ยยอมขยับทางให้ (G)I-DLE และเพลง Tomboy นั้นเนี่ยก็ไม่รอช้าเลยนะครับรีบขยับขึ้นไปได้อันดับหนึ่งจนสามารถคว้า Real Time All Kill มาได้แฟนๆเหล่า Neverland เนี่ยดีใจกันมากๆเลย เพราะนี่ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งของ G-IDLE เลยในการคัมแบ็กครั้งนี้ เพราะว่าห่างหายจากการทำเพลงเนี่ยไปนานพอสมควรนะครับหลายๆคนนั้นก็เป็นห่วงมากๆว่ากระแสของ (G)I-DLE นั้นเนี่ยจะหายไปหรือเปล่าแถมยังมีข่าวต่างๆเนี่ยปล่อยออกมามากมายในช่วงที่ (G)I-DLE หายไป แต่ว่าในตอนนี้หลังจากที่เพลง Tomboy ปล่อยออกมานั้นเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆ และยังสามารถคว้า Real Time All Kill มาได้อีกเนี่ยแฟนๆนั้นดีใจและหายใจกันทั่วท้องแล้วนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันว่าเพลง Tomboy นั้นจะสามารถทำ Perfect All Kill ให้กับ G-IDLE ได้ไหม เพราะว่าในตอนนี้นะครับจำนวนยอดฟังเพลงห่างจากที่หนึ่งเนี่ยไม่มากแล้วนะครับทุกคนยังไงเนี่ยใครที่สามารถเข้าไป stream ได้ก็อย่าลืมเข้าไป stream แล้วก็มาปั่นวิวให้กับ (G)I-DLE ในเพลง Tomboy กันนะครับมารอลุ้นกันว่า (G)I-DLE กับเพลง Tomboy นั้นเนี่ยจะสามารถคว้า Perfect All Kill มาได้ไหม นอกจากนั้นนะครับก็อย่าลืมไปปั่นวิวกันเพื่อมาช่วยหนุนคะแนนในการคว้าถ้วยรางวัลสำหรับเพลง Tomboy มานะครับเพราะว่าในตอนนี้นะครับคน comeback มากันเยอะมากๆและแต่ละวงนั้นเนี่ยก็เป็นเพลงที่มีคุณภาพทั้งนั้นเลยแฟนๆ G-IDLE หลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปของช่องเราเหมือนกันนะครับว่าอยากให้เรา Neverland หรือว่าคนที่ชื่นชอบ G-IDLE เข้าไปช่วยกันปั่นวิวเพื่อเป็นคะแนนอีกส่วนหนึ่งในการคว้าถ้วยรางวัลถ้วยแรกของ Tomboy มานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาร่วมแสดงความยินดีให้กับการคว้า All Kill Real Time แรกของ G-IDLE ในเพลง Tomboy มาได้นะครับและการคว้า Real Time All Kill ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นวงที่สองสำหรับ Girl Group Gen สี่นะครับที่สามารถทำได้ในตอนนี้เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่น่าภูมิใจแล้วก็น่ายินดีด้วยมากๆเลยนะครับกับเพลง Tomboy นี่ก็เป็นการการันตีแล้วก็เป็นการยืนยันแล้วนะครับว่าถึงแม้ว่าระยะเวลาที่ G-IDLE นั้นจะห่างหายจากการทำเพลงแล้วก็การ comeback ไปนานเนี่ยแต่ว่าความรักความคิดถึงแล้วก็การสนับสนุนของแฟนๆนั้นเนี่ยไม่ได้ลดน้อยลงเลยนะครับการกลับมาครั้งนี้นั้นสมมงแล้วก็สมศักดิ์ศรี G-IDLE มากๆและหลังจากนี้ไปนะครับเราก็เชื่อว่าความพีคและก็ความสำเร็จของเพลง Tomboy นั้นเนี่ยจะต้องขยับขึ้นไปได้อีกนะครับยังไงเนี่ยก็ต้องฝากเหล่า Neverland ทุกคนช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ support สาวๆ G-IDLE และเพลง Tomboy กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงหรือว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ G-IDLE ในการคว้า All Kill Real Time แรกสำหรับเพลง Tomboy มาด้วยนะครับมาคอมเมนต์แสดงความยินดีให้กับ G-IDLE ที่ใต้คลิปนี้กันและสำหรับคลิปนี้อมก k-pop ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กดติดตามช่องอมก k-pop ไปด้วยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ